สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักคำว่า narcotic กันครับ narcotic ที่เป็นคำนามนับไม่ได้ หมายถึงสารมึนเมา มีตัวอย่างการใช้เช่น The narcotic is itself highly addictive
Looks like you lost another one.
แปลว่าสารมึนเมาเป็นที่เสพติดอย่างมาก มี synonym อาทิ drugs ยาเสพติด narcotic ที่เป็นคำนามนับไม่ได้ที่หมายถึง ยาที่บรรเทาความเจ็บปวด มีตัวอย่างการใช้เช่น pethidine is a narcotic which causes drowsiness แปลว่า pethidine ที่เป็นยาบรรเทาความเจ็บปวดที่ทำให้ง่วงซึม synonyms เช่น opiate ยาที่มีฝิ่น soporific drug ยาง่วงซึม เป็นต้น และ narcotic ที่เป็นคำคุณศัพท์ หมายถึงทำให้ง่วง มึน หรือสลบ มีตัวอย่างการใช้เช่น The substance has a mild narcotic effect แปลว่าสารนี้มีฤทธิ์ทำให้ง่วงเล็กน้อย มี synonym เช่น hypnotic ถูกสะกดจิต sedative กดประสาท เป็นต้น ฝากช่องทางการติดตามศัพท์ผู้ดีได้จากโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มครับ ขอบคุณครับ